ชี้จอรอดูคืนนี้หนูจืนบุกกองละครที่สนุกสุดๆ อย่างเรื่องลวงค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศในกองนี้ enjoy ที่สุด ตั้งแต่ผู้กำกับนักแสดงและทีมงาน แม้ว่าเบื้องหน้าจะซีเรียสดุดันกันสุดๆ แต่เบื้องหลังไม่มีใครอ่อม พระนางยูโรยศวรรธน์และกานต์ ณัฐชาว่างไม่ได้เลย ต้องหาคอนเทนต์เล่น TikTok พี่ๆทีมงานก็เอาด้วย เป็นทั้งตากล้องและผู้ช่วยหาเพลงไปเลยอ่ะเอาให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
กองนี้เน้นคอนเทนต์เนาะ ไม่ได้ถ่ายละคร ไป
เอาละเอาละ
เอาละเอาละเอาละ
ได้ไปสองเพลงแล้ว เหนื่อยมาก มันผ่านไป15 ซีน
นักแสดงว่า Energy เยอะแล้ว ผู้กำกับพี่ต้นตะวันก็ไม่แผ่วค่ะ ฉากนี้แฟนๆ ได้ดูกันไปแล้วใน EP ที่ผ่านมาจะเห็นทีมพี่ๆ นักข่าวในฉากหนึ่งในนั้นมีผู้กำกับพี่เติ้ลตะวันด้วย มีใครตาดีเห็นไหมจ๊ะ เติ้ลเป็นหัวหน้าทีมข่าวสัมภาษณ์แหม่มวิชุดาและเต้นันทสายฉากโดนสาดน้ำเบื้องหลังเติ้ลกำกับตัวเองไปเลยจ้า
โอเคจ้ะโอเคครับไปย้ายขึ้น ไปย้ายขึ้นกัน มาต่อนะเดี๋ยวต่อนะ ไม่ไหวต้องช่วยบิวนักข่าว
ทำทุกอย่างเลยเหรอคะ
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
เล่นเองด้วย
ใช่ ดูแบบข่าว ดูถกไม่เถียงบ่อย
โอ้โห อ๋อ
ดูถกไม่เถียงบ่อยแบบต้องนักข่าวกันเช้า
เอ้ยเออ
เออเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย เมียมาด้วยก็เลยต้องแบบแสดงให้เห็นหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
แม่เช้าเป็นยังไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนนี้
เออคนนี้
เออคนนี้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 
นึกว่าเป็นแม่นางเอกคนนี้เห็นนั่งอยู่
โอ้ยโอ้ย
วุ่นวายไหมล่ะจ๊ะเบื้องหลังทำงานสนุกส่วนเบื้องหน้าแฟนๆรอรับชมความเข้มข้นกันได้เลยทุกวันพุธและพฤหัสบดีค่ะ ส่วนช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าเวียร์ ศุกลวัฒน์รออยู่จ้า กลับมาช่วงนี้อยู่กับพี่ชายสุดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ช่วงนี้เห็นหน้าพี่เวียบ่อยขึ้น เพราะเป็นช่วงโปรโมทงานภาพยนตร์ และไม่ว่าจะไปงานไหนกันหล่อปังทุกลุคหนูจูนมีโอกาสอัปเดตผลงานจึงรู้ว่าช่วงนี้พี่เวียยุ่งสุดๆ ไหนจะเดินสายไปเที่ยวกับครอบครัว และแววว่ายังมีโปรเจกต์อื่นๆ อีกมากมาย เวียบอกว่าถ้าว่างๆจะแวะเวียนมาเจอพี่ๆน้องๆช่อง 7HD แน่นอน ส่วนใครที่คิดถึงดูรายการพี่เวียทาง YouTube ส่วนตัวไปก่อนนะคะ
มีซีรีส์มีโปรเจกต์อยู่ก็ช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงโปรโมท หนังด้วยแล้วก็ถ่ายอยู่ด้วยตอนนี้ก็เลยแบบเต็มครับ เต็มเลย คือเดือนตุลาคมนี้ทุกวันเอางี้ดีกว่าทุกวันทำงานทุกวันยังตอนนี้ก็คือกลับมาทำรายการของตัวเองแหละที่เป็นที่เพิ่งทำใหม่รายการเกียร์กระตุกอ่ะ ที่อยู่ในช่อง Vacation Channel อ่ะก็จะทำให้ดีจะพยายามหาคอนเทนต์ที่มันไปต่อได้ก็เดี๋ยวลองดูเวลาก่อน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ